เอ้ย
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Nonny dot com กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะจะมาเซอร์ไพรส์พ่อด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาเซอร์ไพรส์พ่อด้วยไมโลคิวบ์ของจริงนะคะ ไม่ใช่หลอกพาไปเซเว่นแล้วนะคะ ก็นี่เป็นไมโลคิวบ์จริง ๆนะคะ ที่น้อง เอฟ ซี นะคะฝากเอามาให้นะคะ นี่ อันนี้จะเขียนว่าห่อเล็กให้คุณพ่อกับคุณแม่นะคะ ก็ นี่เลย เดี๋ยวเราจะเอาไปเซอร์ไพรส์พ่อแล้วนะคะว่าจะตกใจแบบเออพ่อหนูซื้ออันนี้มาให้จริง ๆ แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า เย้ว่าคิดว่าพ่ออาจจะไม่เชื่อแล้วหรือเปล่าไปปลอบใจพ่อกัน <gasps> ไปกันเลยโอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะ ชึบชึบชึบเข้าไปหน่อย นี่ห้องพ่อเรารกมากนะคะรกมากรกมากรกมาก พ่อหนูมีอะไรจะให้
ไม่เอานี่แกล้งพ่อ
ปิด พร้อมหรือยัง
นี่แกล้งพ่อพ่อไม่ยอมนะ
หนูมีของจะให้ของดีด้วย
หัวเราะอย่างนี้ไม่ดีเลย
<laughs> ดี
หัวเราะอย่างนี้น่ากลัว อันนั้นจะจะจะเสียงอะไร พ่อลงโทษนะถ้าหนูทำไม่ดีอ่ะ
อ่ะ เอาไม่เอาอีกไม่ได้ต้องใส่มือ
วางนี้ได้ไหมวาง เอ้ย
ตกใจ นี่ มันคืออะไร
อะไรนะคิ้วคิ้วอะไรนะ
ไมโลคิวบ์ของจริง
ก็หนูมีแล้วไม่ใช่เหรอ
อันนี้ เอฟ ซี ส่งมาให้พ่อ
โอ้โห ฮะส่งให้พ่อเหรอ
ใช่เขาบอกว่าฝากให้พ่อกับแม่เขาคงเห็นคลิปนั้นแหละ
คลิปแย่งกันที่โดนหลอกกันไปหลอกนนนี่หลอกพ่อใช่ไหม
ใช
ขอบ่ คุณมากเลยครับพ่อกินให้ดูเลยนะเพื่อจะได้โอ้โหคิ้วแปลว่าลูกบาศก์ลูกบาศก์แปลว่าสี่เหลี่ยมด้านเท่าสามมิติเลยนะเนี่ยเนี่ยพ่อชอบมากเลย
นี่นี่นี่
แอบแอบ แอบ
ไม่ต้องแล้วลิ้นออกมาแล้ว
อมก่อนอมอม
นี่
อม
อม
ไมโลคิ้วนี่ไงไมโลอยู่ตรงคิ้ว
อ่าไมโลอยู่ตรงคิ้ว
อ่าไมโลคิ้วไมโลคิ้วไมโลคิ้วเอ้ยเอ้ยหล่นแล้ว
โอเค วันนี้ก็คลิปเซอร์ไพรส์พ่อนะคะ จบไปแล้วเย่
พ่อกลัวนนนี่นี่ชอบแกล้งพ่อพ่อ กดสับไว้แล้วเดี๋ยวพ่อจะแกล้งนนนี่สับพ่อแล้วต้องสับนนนี่
สำหรับตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาแกล้งพ่ออีกนะ เร็วๆนี้นะคะ รอติดตามกันด้วยนะคะ
ไมโลคิ้ว
วันนี้สำหรับคลิปนี้นะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย